สวัสดีครับ ชาวซูเปอร์สไตร์ครับ วันนี้กลับมาเจอกันเช่นเคยกับผม เอ็ม ธเนศนะครับ ก็เริ่มต้นกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกวันนี้นะครับ ยังไงถ้าคิดเห็นตรงกันใจตรงกันอยากจะลงลงทุนอยู่แล้ว เลือกไปที่ ไลน์แอดของเรานะครับ ไลน์แอดสี่ยอดกุมารได้เลยนะครับ รับประกันความเที่ยงตรงแม่นยำนะครับ แล้วก็ตรงต่อเวลานะฮะ ไปเริ่มที่เกมระหว่าง Valencia เจอกับ Villarreal ครับ ทีมอันดับ หก ของลาลิก้าเจออันดับที่ สิบแปด นะครับ ซึ่งสถานการณ์ในเกมนัดแรกเนี่ยเป็น Valencia ครับบุกไปเอาชนะ Villarreal เรือดำน้ำสีเหลืองได้ถึง สาม ประตูต่อหนึ่ง สถานการณ์วันนี้กลับมาเล่นในเมสตายาสกอร์ก็ได้เปรียบนะครับ วันนี้ Valencia แพ้ ศูนย์สอง ก็ยังเข้ารอบเพราะได้ away goal แต่ถ้าชนะการันตีเสมอก็เข้ารอบอยู่แล้วนะครับ สถานการณ์บีบบังคับให้ Villarreal ต้องยิงประตูนอกบ้านให้ได้อย่างน้อยนะฮะสามลูกต้องพูดอย่างนั้นนะครับ ต้องพูดอย่างนั้นนะฮะเอาล่ะ มาดูฟอร์มกันเล่นหน่อยดีกว่าครับ Valencia นะครับ ชนะมาเขาเรียกว่า สี่เสมอหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะในช่วง สี่แพ้หนึ่งนะครับ โดยที่หลังจากที่ ชนะ Villarreal มาก็ยังถล่มเลบันเต้มาในเกมล่าสุด สามหนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีสะดุดคือราโยบาเยกาโนสะดุดที่แบบผมจำนะฮะ เพราะวันนั้นก็ยกหาง Valencia ไว้แต่ Valencia ก็ทำแสบเหลือเกินวันนี้หวังว่าจะไม่ทำแสบนะครับ เจอกับ Villarreal ที่ห้านัดหลังสุดแพ้ไปถึงสามเสมอหนึ่งและชนะหนึ่งนะครับ ก็มาชนะในเกมล่าสุดที่เหนือกิโรนาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สถานการณ์เนี่ยมันยากลำบากเหลือเกินสำหรับ Villarreal นะครับ ผมมองว่า Villarreal เองคงคงจะยกถ้วยนี้นะครับ ยอมยกธงแล้วหันไปลุ้นหนีตายในลาลิกาสเปนมากกว่านะครับ อีกอย่างคือตัวเจ็บเองนะครับ อย่างโรโนโซเรโนมิเกลยอนเนี่ยก็ยังไม่พร้อม ด้าน Valencia ได้คลอสโซแลกลับมาอีกต่างหากนะครับ วันนี้ Valencia ที่เป็นต่ออยู่ ครึ่งควบวันนี้จะย้ำชัยชนะครับด้วยการเอาชนะ Villarreal ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ถือฝั่งเจ้าบ้านไว้นะครับ อีกคู่หนึ่งครับ Chelsea เจอกับ Slavia Prague นะฮะคู่นี้เล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ นัดแรก Chelsea บุกไปชนะถึงปรากได้ หนึ่งศูนย์ นั่นหมายว่าสถานการณ์วันนี้เสมอหรือชนะเข้ารอบแน่นอน แต่ถ้าแพ้ ศูนย์หนึ่ง ต่อเวลา แต่ถ้าแพ้ หนึ่งสอง Chelsea ตกรอบเพราะเสีย away goal นะครับสถานการณ์ Chelsea ฟอร์มดีมาตลอดนะครับชนะทั้ง Slavia Prague เวสต์แฮมไบรตันและคาร์ดิฟแต่ดันมาแพ้ลิเวอร์พูลในเกมล่าสุด ศูนย์สอง ครับ ด้าน Slavia Prague หลังแพ้ Chelsea กลับมาเสมอกับสปาร์ตาปรากในดาร์บี้แมตช์ของกรุงปรากหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ และสถานการณ์ของสปาร์ตาปรากเองก็บีบบังคับให้วันนี้ต้องชนะเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่า Chelsea ในรายการนี้แม้จะสลับผู้เล่นตัวสำรองลงแต่ก็ทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับเคียร์เมาโม เคลียร์ไดนาโมเคียฟตกรอบมาได้แบบยิงประตูถล่มทลายแล้ววันนี้ผมเชื่อว่า Chelsea อาจจะย้ำยัดเยียดความปราชัย Slavia Prague มากกว่าสองลูกด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าหนึ่งคือประสบการณ์และ Chelsea ก็อาจจะเป็นตั๋วใบสำคัญถ้าคว้าแชมป์รายการนี้อาจจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเหมือนกันนะครับเต็มที่ครับไอเดนอาซาจะไม่ได้ลงแต่ก็เป็นปกติอยู่แล้วในรายการนี้นะครับก็ Chelsea ชนะ สองศูนย์ ครับปิดท้ายด้วยเกมคู่ระหว่างแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับ Benfica นะครับก็อันดับสี่ของเยอรมันเจอกับจ่าฝูงของโปรตุเกสนะครับสถานการณ์นัดแรก Benfica เปิดบ้านถล่มมา สี่สอง วันนี้เล่นที่ พี เอส ดี Bank Arena นั่นหมายความว่า แฟรงก์เฟิร์ตต้องชนะ สองศูนย์ เข้ารอบ สามหนึ่ง ก็ยังเข้ารอบแต่ถ้า สี่สอง ต่อเวลาแน่นอนเพราะ away goal เท่ากันนะครับและแต่อย่าเสียประตูเกินถึงสามนะครับมีหวังจบเฮแน่นอนนะครับแฟรงก์เฟิร์ตฟอร์มมาเริ่ม drop ลงหลังจากที่แพ้ Benfica ก็ดันมาแพ้เอาส์บวก หนึ่งสาม หรือมองอีกมุมหนึ่งคือทิ้งถ้วย ในบ้าน แล้วมาลุ้นรายการนี้เต็มที่นะครับมาเอาจริงเอาจังรายการนี้หรือเปล่าขณะที่ Benfica เองนะครับคือต้องบอกยอมรับว่าสามนัดหลังสุดกดคู่แข่งไป สิบสอง ประตูนัดละสี่ลูกนะครับหลังจากที่ชนะแฟรงก์เฟิร์ตก็ถล่มวิกตอเรียเซตูบอลไป สี่สอง นะครับมีปัญหาเรื่องเกมรับแหละครับแต่ผมเชื่อว่าในรายการนี้ Benfica เองก็คงมาเน้นตั้งรับแน่นๆเลยนะครับแน่นๆเลยนะครับและแฟรงก์เฟิร์ตเองก็มีตัวทีเด็ดอย่างพวกลูก้าโยวิชเองก็ตามแต่อาจจะถูกการสวนกลับจาก Benfica ได้วันนี้ผมเลือกเชียร์ว่า Benfica จะเสมอแฟรงก์เฟิร์ตครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแฟรงก์เฟิร์ตจะกดดันตัวเองและยิงประตูไม่ได้นะครับนี่คือ ทีเด็ดของผมในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับอย่าลืมสมัครสมาชิกกันที่แอทสี่ยอดกุมารคุยกันได้เลยครับสวัสดีครับ